เคล็ดลับกฎทอง 5 ข้อที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์กฎทองข้อที่ 1 คือ ตัดสินใจว่าคุณจะต้องรับผิดชอบตัวเองได้แล้วหลังจากนี้ไป คุณไม่ต้องมีข้ออ้างหรือข้อแม้อะไรทั้งสิ้นที่จะมาหยุดยั้งยับยั้งคุณไม่ให้ลงมือกระทำกฎทองข้อที่ 2 ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ คนเราทุกคนมีศักยภาพมีขีดความสามารถที่ไร้ขีดจำกัด เพียงแต่ว่าเราตัดสินใจที่จะลงมือกระทำแล้ว และลงมือกระทำมันอย่างจริงจัง ความสำเร็จและเป้าหมายของเรา มันจะต้องมาหาเราแน่นอน อาจจะช้าหรืออาจจะเร็ว ขึ้นอยู่กับวิธีการที่เราเลือกใช้ กฎทองข้อที่ 3 มีอะไรบางอย่างที่จะทำให้คุณเนี่ยกล่าวขอบคุณกับสิ่งนั้นอยู่เสมอ ด้วยพลังแห่งการสำนึกบุญคุณเนี่ยครับ พลังนี้ครับจะเกื้อหนุนให้คุณนะครับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ และมีแต่ผู้คนเมตตาคอยสนับสนุนคุณอยู่ข้างหลังโดยที่ไม่ปรากฏตัว กฎทองข้อที่ 4 คุณจะต้องเดินไปบนเส้นทางในชีวิตที่คุณเลือกเอง คนข้างนอกครับ อาจจะมีข้อโต้แย้งข้อวิพากษ์วิจารณ์อะไรมามากมาย คุณไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปฟังมัน เพราะว่าคุณรู้ดีว่าเป้าหมายคุณคืออะไร และสิ่งที่คุณจะทำนั้นได้หรือไม่ได้ คุณจงปรากฏตัวและประกาศมันอย่างห้าวหาญแสดงออกมาว่าเรามีความต้องการ และเรามีเป้าหมายอย่างนั้น แน่นอน คุณจะต้องไปถึงตรงนั้นได้อย่างแน่นอน กฎทองข้อที่ 5 คุณจะต้องเป็นคนที่เรียนรู้พัฒนาใฝ่รู้อยู่ตลอดเวลา และสิ่งที่คุณใฝ่รู้ต่างๆ มันจะพัฒนาคุณเสริมคุณให้คุณมีทักษะ จนกระทั่งคุณมีความสามารถเป็นพิเศษ ที่สำคัญคุณจะต้องมีความคิดและมุมมองในทัศนคติบวกเท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณจะช่วยคนอื่นได้ และคนอื่นก็จะช่วยคุณได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การลงมือกระทำฝึกฝน และตั้งใจอย่างแน่วแน่ กฎทองทั้ง 5 ข้อ มันอยู่ที่เราเองว่าเราจะลงมือกระทำมันหรือเปล่า จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ